สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่เกม Resident Evil Village Gold Edition Gameplay Demo ในช่อง DS689 นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่าง demo นะครับ ที่จะเป็นมุมมองบุคคลที่ สาม รู้สึกจะปล่อยตอนไหนวะ ปล่อยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ก่อนที่ตัวเกมหลักจะปล่อยออกมาวันที่ ยี่สิบแปด ในภาคของ Gold Edition โอเค งั้นเริ่มเลย ขณะนี้เกมอยู่ในการพัฒนา การทำงานหรือลักษณะบางอย่างของตัวเกมอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้าง คำเตือนเรื่องสุขภาพด้วย โอเค Re-Engine โอ้โห เกมนี้มีฟีเจอร์บันทึกอัตโนมัติ อ้าว โอเค อ่า เอาอุ้ย มีเสียง เสียง เอาเป็น ขอเสียงญี่ปุ่น ได้ไหม คิดว่า อ่า เสียงญี่ปุ่นแล้วกัน ภาษาที่แสดง ภาษาไทย คำบรรยาย เปิดสิครับ แล้วก็อุปกรณ์เสียง ทีวี หูฟัง เสียงรอบทิศ เอาเป็นทีวีแล้วกัน เบสิกเริ่มต้น โอเค ไป ใช้การตั้งค่านี้ต่อไปหรือไม่ ใช่ โอ้ อ๋อ มีขนาดด้วยเหรอ ไหนดูสิ เป็นไงบ้างโอ้ย ดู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  ขนาดใหญ่ เล็ก ใหญ่ เอาขนาดไหนดี ผมว่ามันก็กำลังดีนะ ขนาดธรรมดา สีขาวเหลือง อ๋อ เอาสีขาวแล้วกัน ผมชอบสีขาวดำ พื้น อ๋อ มีพื้นทึบด้วย โอเค ไม่ต้อง แสดงผู้พูด ไม่แสดงดีกว่า อ่า แล้วก็เสียงคำบรรยายท่านเสียง เสียงโทรศัพท์มือถือ ปราประโยชน์ เฮ้อ อย่างนี้ก็ได้เหรอ อันนี้คือ อ๋อ ตัวเล็งเหรอ เส้นเล็งถาวร เอ่อ เอาดีไหม เอา เอาดีไหม เอาเนาะ โอเค <laughs> แล้วก็ แสงสว่าง สว่างต่ำ ความสว่าง อันนี้คือ อะไรวะเนี่ย เยอะแยะเลย โอเค อ่านให้หมดเลย มา เอ้ย ค่อยๆเลื่อน อึ๊บ โอเค ใช่ นี่ไง โหมดมุมมอง บุคคลที่หนึ่งคือด้านซ้าย เป็นโหมดปกติ เราจะเล่นมุมนี้ มุมมองบุคคลที่สาม คัตซีนจะปรากฏในมุมมองบุคคลที่หนึ่ง การ การส่ายของกล้องจะไม่ทำงาน การตั้งค่านี้จะถูกบันทึกแยกไว้สำหรับมุมมองบุคคลที่สาม อ๋อ นี่แหละ ประเด็นที่เขาจะเล่นกันคืออันนี้ มุมมองบุคคลที่สาม กำลังเชื่อมต่อกับเครือข่ายโปรดรอสักครู่ มาแล้ว Village Game Demo กด ขอดูตัวเลือก มีเวลาเล่นให้แค่ชั่วโมงนึง โอเค เล่นเต็ม กล้องแสดงภาพเสียงภาษา ภาษาญี่ปุ่นเนาะ โอเคเนาะ ขนาดการเล่นการแจ้งเตือน สิทธิ์โอเค สิทธิ์ถูกต้อง PlayStation โอเค งั้นเดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันเลย อ่า ขอ ขอมาตรฐานนะ ไม่ได้เก่งขนาดนั้น มุมมองบุคคลที่สาม demo นี้จำกัดการเล่น gameplay ที่ หกสิบ นาที demo นี้เล่นได้เฉพาะออนไลน์เท่านั้น demo นี้ไม่มีฟังก์ชันบันทึกโหลด โอเค ลูกสาวของอีธาน อาจอยู่ในปราสาท แป๊บหนึ่ง <coughs> โอเค อ่า ไหนดูสิ เขาเข้าไปในปราสาทที่ตั้งตระหง่า ด้วยความหวังเดียวที่จะได้พบลูกสาว เอ้ย ไม่ใช่ ได้พบกับลูกนี่หว่า แต่สิ่งที่เขาพบกลับเป็นการต้อนรับที่ไม่น่าลื่นลมเอาเสียเลย ทำไมไม่เขียนว่าลูกสาววะ โอเค เล่นเลย เอาละ อ๋อ มันตัดฉากไปตรงห้อง โอ้ เธอชื่อว่าอะไรนะ <laughs> ผมลืมชื่อ โอเค โอ้ยแจ๋ว เห็นไหมเห็นหน้าไหม ไม่เห็นว่ะ โอเค <laughs> ได้ได้ได้ เอ้ย ผมว่าเราเป็นไม่ต้องมีจุดไหม เพื่อความสมจริง ตั้งค่าได้ไหม อ่า ข้อมูลการเล่น อ่า ควบคุมกล้อง อ่า ตัวช่วยเล็งอยู่ไหน อ้าว หาย ตั้งค่าเกม นี่ไงเจอแล้ว เส้นเล็งไม่ต้อง เอ้า ไหนอะ ทำไมไม่ได้ เส้นเล็ง เอา เปิดปิดขาวเขียวน้ำเงิน เอา ตัวช่วยเล็งอยู่นี่ ปิด เอา เอ๊ะ ผมกดผิดอีกแล้ว แป๊บนึงนะ โอ้โห แม่งนับเวลาเลยเหรอ เอา ช่างมัน โห นับเวลาจริงเว้ย โอเค รีบๆ โอเค หยิบ อ๋อ ก็เหมือนกับเกมหลักนี่หว่า อันเนี้ย อันนี้กดไม่ได้ โอเค จงมอง ปืน กระสุนอาวุธพร้อม เงินยังอยู่เหมือนเดิม ไอเทมพร้อม เดี๋ยวนะ ไอเทม ตรวจดู ตรวจดูแล้วไม่มีอะไรนะ ใช่ไหม โอเค ไม่มี ไป โอ้ยแจ๋ว เล่นเป็นมุมมองบุคคลที่สาม มา เออ โอเค ดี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  อันนี้ล็อกจากด้านหน้า เอ้ย ล็อกจากอีกด้านหนึ่ง มีเวลาชั่วโมงเดียว จะไปถึง โอ๊ย มองไม่เห็น โอเค จะไปถึงห้องบอสทันไหมเนี่ย โอเค ชิบ เอ้า เหมือนเดิมหมดเลยนี่หว่า เฮ้ย จริง โอ้โห แหลมเลย ลูกกระตา ไอเทมมา เข้าไป โอเค ออกมาได้แล้ว กดวิ่งได้ โอเค ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวกดมีด อุ้ย ชิปยิง โอ <laughs> เค อ๋อ ก้างกาด เล็ง โอเค ตรงนี้ มีดอะ มีดกดยังไง โอเค อ๋อ มีดต้อง ต้องเอาออกเองเหรอ โอเค ก็ใช้ได้อยู่นะ โห ผิว ผิวมาก <laughs> โอเค อันนี้ อ๋อ กันพาวเดอร์ โอเค คุณล็อกห้องมันเรียบร้อยแล้ว โอเค ถ้างั้นก็ คราฟกระสุนก่อน ไม่ได้ อ๋อ ได้นี่หว่า อ้าว ไม่ได้ ทำไมอ่ะ อ๋อ ต้องการอย่างละสอง โอเค
ローズはどこにいるんだ？
เฮ้ย อ๋อ อยู่บ้านรถ อ๋อ ถ้าใครจำ จำ จำได้นี่ก็คือไปได้หมดเลยเนี่ย
ほほほ、また会いましたな。
โอ้โหเราพบกันอีกแล้วนะ
デューク、
ดยุก
ここで何を？
มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
商いは場所を選びません。
ณสถานที่ทำเงิน
<clears throat> 娘さんは見つかりましたかな？
แล้วนี่เจอลูกสาวหรือยัง
いや。
ไม่
もし娘さんがいらっしゃるとしたら、
ถ้าเธออยู่ที่นี่จริงท่านหญิงแห่งปราสาทคงเก็บโรสตัวน้อยไว้ในห้องส่วนตัวนะว่าไหม
この城の主人の部屋が一番怪しいでしょうな。そうでしょう。
ドミトレスクか？
ดิมิเทรสเหรอ
ええ、いかにも。彼女の部屋へ行けば
ถ้าเป็นอย่างนั้น ทำไมคุณไม่ลองไปดู
見つかるやも。
อาจจะโชคดีก็ได้
それはそうと、
พูดถึงเรื่องดู
何かご入り用では？
คุณอยากซื้อของอะไรหน่อยไหม
何かご入り用ですかな？
อยากซื้ออะไรเหรอ โอ้ย โอเค
新商品が入りました。
ปืน ไม่มีให้ซื้อ ไม่ใช่ เฮ้ย มีนี่หว่า โอ้โห ปืนช็อตกัน <laughs> เอาเลยไหม ไหนๆก็ได้แล้ว ซื้อแม่งเลย
ああ。
โอเค กระเป๋าได้ยุค ขาย ขายสิครับรออะไร
では買い取りましょう。
เวลาเล่นจำกัด <laughs> เอาไปให้หมด อ่ะจัด จัดหมดอะเอา โอเคลุย
今後もごひいきに。
ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย โอเคแล้วตรงเนี้ย ปืน shotgun พร้อมมา อ๋อถ้าใครจำ keyword ได้หมดเลยก็จะสามารถผ่านด่านนี้ได้เลย โอเคถ้างั้นก็ ฮะ เสียง เฮ้ยถ้าเล่นดีๆมันเล่นจบได้เนี่ย จบแค่ช่วงช่วงปราสาท ใช่ไหม เอาวะ อ้าวได้ขวดใหม่ หนังสือไม่เอา เดี๋ยวเอาไว้เอาไว้พูดตอนเอ้า อ๋อต้องการขวดไวน์โอเคโอเคไป ขวดไวน์มันน่าจะอยู่ อยู่ข้างล่างนะคิดว่า หรือตรงนี้วะ อ๋อเหมือนการวิ่งจะจำกัดอยู่นะ ทำไมมืดแท้โอเค ไหนดูสิ เออดีจังกดตีได้เลยนี่ไงนี่ไม่ต้องเล็งสบาย อ่าด้านเนี้ย โอ้โหเฮ้ยจ้ะนี่อะไร ต้องการลูกกระตาโอเค ลูกกระตา คลิปได้มาแล้ว เปิดห้องนี้ซะ เปิดได้แล้ว โอเคงั้นเอาตรงนี้ก่อน อ่าได้สมุนไพร โอ้ย เดี๋ยวสิเดี๋ยว เดี๋ยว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 โอ้ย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 อือหือ โอ้ย โอ้ยอือหือ เดี๋ยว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 
男をばらすのは久しぶりだ。
ไม่ได้ผ่านร่างมนุษย์มาสักพักแล้ว
まずは逆さずり、それから頸動脈を切ってあげるわね。
ข้าจะมัดคุณไว้และปาดคอ เดี๋ยวเดี๋ยว
生きたまま、死んでから、どっちがいい？
โอเค เดี๋ยวค่อยอ่านค่อยอ่านนะผมไม่ทันว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวทางไหนเนี่ยอ๋อทางนี้โอเค วิเสียงญี่ปุ่นชอบมากเลย เฮ้ยเจอล่วงโอเค รอดแล้วเว้ยมา ช็อตกันนี่ตัวดีอ่าอันนี้ข้อมูลไม่ต้อง เดี๋ยวมา มาเล่นกันเลย ไม่ต้องห่วง ซ้ายขวา แถวๆนี้น่าจะมีของนะอ้าวนี่ไงเจอแล้ว ต้องหันมุมกล้องดีๆ โอเค เราไม่เห็นหน้าอีธานวินเทอร์แฮะ ของจริงนะเนี่ย เฮ้ย Lady Mites ไปละเอาขวดไวน์ไปละ โอเคได้ มา ตรงห้องนี้ หนึ่งชิ้น ได้กระสุน โอเค อย่างน้อยก็ยังดี วิงวิง วิงวิง อืม วิงวิงหายากมาก โอเค ทางด้านนี้ โอ้ ได้ตังค์ดีมาก ส่วนตรงนี้ก็ ถ้าจะไวๆเลย อืม เฮ้ย มีดก็ได้นี่ อืมเฮ้ย จุ๊บ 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 เฮ้ย จุ๊บ ไป ไป โอเค ได้ละ เฮ้ย เดี๋ยว กดถอยหลังมันกันเองเหรอ เมื่อกี้ อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อ โอเค โอเค เออ เอา สว่างหน่อย เออ มองไม่เห็น โอเค นี่คือห้อง ห้องเชือด โอเค ช็อตกัน ช็อตกันต้องมา โอ้โห ห้องไปต่อ แล้วห้องเนี้ย เฮ้ย อ๋อ นี่เต็มไปด้วยเลือดแห้งกรัง อันนี้ เฮ้ย ชิดชิดโจโห ตกใจหมดเลย อันนี้เข้าไปได้ มีเวลาเล่นหนึ่งชั่วโมง เคลียร์ได้ก็เคลียร์นะ เอาข้อมูล ผู้สมัคร ผู้ที่ไม่สมัครใจ จะมาโดนทรมานในห้องนี้ เยี่ยมมาก อะไรวะ ถ้วยข้าว ไม่เกี่ยว แล้วเนี่ย ข้อมูลเหมือนกัน กินเก่ง กินเก่ง แล้วก็อ้วน โอเค วุ้ยชิบตกใจ โอ้ยแค่นี้มึงก็เอาเหรอ <laughs> โอ้ยชอบมากเลยเล่นมุมมองงี้ เล่นง่าย ใครมา ใคร เอ้ย มองไม่เห็น เฮ้ย ทางไหนวะ มันมาจากทางไหน รอช็อตกันละมา ยังไงก็รู้ว่ามันต้องอยู่ตรงไหน ไม่วะ เฮ้ย เสียงมันมาทางไหนวะเนี่ย อ่าเข้าห้องนี้ก่อนแล้วกัน โอเค เสร็จเหล็ก ตรงนี้ไม่ต้อง เสียงมันลึก เสียงทำไมไม่ต้องระทึก ไม่ต้องเลย เอ้า ไม่มี โอเค นึกว่าจะมีกระสุนช็อตกัน เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเสียง เสียงดีมาก เฮ้ยชะ เฮ้ยเห็นไหม มีใครเห็นบ้าง อ้าวอยู่นี่เองสวัสดี ช็อตกันเป็นไง เฮ้ยอืมสวัสดี เติมกระสุน อ้าวอยู่ห้องนี้กูก็รอดสิ อืมนะมา อืมล่วง ยังไง อืม ตี เฮ้ยเฮ้ย โอเค อ้าวมา โอเค กระสุนหมดเลย นะปืนพก มา ปืนพกฆ่ากระเปรี้ยวได้ ระเบิด แจ๋ว ระเบิดคาบได้ก็มา เสียงอย่างนี้ มา โป๊ะ ตายไหมไม่ตาย เฮ้ยปืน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  ทำไมมัน มอง ยากๆจังวะ เฮ้ยจุดจุด อืมอืมโอเคเคลียร์ มีอีกไหม โอ้โห ยังมีอีกเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาทางไหน ขอที่สว่างหน่อยเฮ้ยมองไม่เห็นโอเค โดนเต็มๆโอ้ย อือหือ อ่ะ โอ้ยิงอย่างนี้ได้ด้วย โอ้ยโอ้โหเยอะมาก เฮ้ย โอ้ยอือหือรีโหลดก่อน ไม่ได้ไม่ได้สู้ไม่ได้กลับก่อน นี่ห้องห้องใหม่ อ้าว ไม่มาแล้วเหรอ โอ้เล่นอย่างนี้ก็ได้ด้วยแล้วกดเติมเลือดไงวะ ลืมลืมวิธีการเติมเลือด หรือว่าจะกดเฉพาะช่องนี้เหมือนเดิม กดใช้ เรียบร้อย กุญแจ ไม่มี
カサンドラがしくじったせいでこんな面倒なことに。
เฮ้ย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  ใครมา ไม่เชื่อเลยว่ะอ้าวเดี๋ยวอย่าเพิ่งสิอ้าย โอ้ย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 ขอขอหนีก่อนใจเย็นๆนะ
今すぐ血が欲しい。
ข้าต้องการเลือดอุ่นๆสีแดงฉาน
温かくて新鮮で
หายแล้วกู
真っ赤な色の血がね。
เดี๋ยว ไว้ให้สู้บอสเลยเหรอ
どこへ行くつもりなの、ボー。
จะไปไหนเจ้าหนูเจ้ามนุษย์ อ่า โอเค อ้าว อ้าว จบแล้วเหรอ ฮะ ขอบคุณที่เล่น ไปซื้อล่วงหน้าที่ PlayStation โอเค เอา เอาแค่นี้เองเหรอ เอาจริงเหรอ โอ้ยังเล่นไม่สะใจเลย อ๋อ มีเวลาให้เล่นแค่หนึ่งชั่วโมง ตอนนี้เล่นไปสิบห้านาที อืม โอเค ถือว่าทำมาดีอยู่นะ ในมุมมองบุคคลที่สาม อาจจะมีติดๆกับขัดอยู่บ้าง แต่เกมมันยังไม่เสร็จนะ แต่ก็จะเปิดขายวันที่ แปด นี้ โอเค ขอบคุณมากนะครับ ที่คุณผู้ชมดูคลิปนี้จนจบ ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ